สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับChaoKohGamingนะครับเกมเล็กแล้วก็ออนไลน์นะฮะ ก็วันนี้นะครับ จะมาหักไม้บอสนะครับ50ไม้ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปลุ้นกันครับผม
หนักปะหนัก90ปะ
มันต้องขังครับไม่งั้นมันวิ่งอ่ะ
เกมแท้งอยู่ไงโจ
ถ้าขังก็รู้สึกว่าวิ่งนะ
อย่าไปขังมันเลยว่ะ
ขังก็วิ่ง
ชนไปจบ
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอา กดเกมกดบัฟเต็มเลยตอนเนี้ย
เอา มีกล่องประกันกันไหม
ไม่ต้องใช้แล้วพี่จังหวะเนี้ย
เปลืองนะ
test ก่อนดีกว่าพี่ test ก่อน
แรงล่างแล้ว
เปลืองนะเพราะว่าอันนึงมันอยู่ได้ตั้งครึ่ง
มาแล้วพี่โอ test รอพี่
มา
มันไม่ตีเกมก่อน
ประกัน
มันจะวิ่งไปหาตัว
มัน หาตัวน้อย
ไม่ต้องให้เกมตีก่อนเปล่าอ่ะ
ไม่ทันได้ตีดิพี่
หรือพี่ไปยืนหรือพี่ไปเคาะหรือพี่ยืนให้ก่อนถ้าเบอร์มาก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน
มาดิ
มา
เนี่ยเบอร์จริงด้วยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ยพี่เบอร์สิบัฟเอาเลยพี่
เนี่ยพายุเนี่ย ตีมันไม่โดน
เอาไงอ่ะ
เกียร์
ไปดิ
ยิง
ยังไม่ได้กดประกันเลย
เกมชนแล้วเนี่ย
ได้พี่ พี่เกมใส่หมวกไอ้นั่นดิสะท้อน
สะท้อนยังไง เอ้า
เอา
เอาแรงออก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 มาเต็มมา
มาแล้วแพ้แล้วใช่ไหม
ซอมี skill ที่ ไล่ ไอ้นั่นเป็นแดง หยุด
มาเป็นมา
ล่างแล้ว
อ่ะ
จำเป้เบ๊
200 ท่านนะครับ
กดแชร์ได้ใช่ปะ
ตกมาก่อน
กด
เ
การเบอร์ไว้
เดี๋ยว
เคลียร์ลูกน้อยให้หน่อยเคลียร์ลูกน้องให้หน่อย
มาแล้วมาแล้วผมแทงแล้ว
มาแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว ตายแล้วโอ้ยสตาร์
เก็บเลยเก็บของกันเลย
ไปไปที่เดิมที่เดิม
ใช่เบอร์รี่บัฟได้เยอะพี่
ทองไปท้อง
แบงค์ทองไม่ต้องเอาใครกดการ์ดตัดเลยครับการ์ดต้องมาแล้ว เงียบ
ถอยถอยพี่เสร็จแล้วถอยเสร็จแล้วถอย
เฮ้ยตรงนี้โมได้ว่ะตรงนี้ก็ได้อยู่
ติด
โอ้โหเบอร์
โอ้ย
โอ้โห
เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เอ้ยผมว่า
เฮ้ยกระทาทั้งสองอันในเจ้าของไม้ก็เข้ากำไรอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่ของนี่เอาไปหารกันเลย
หายกันหมดครับของหายหมดการ์ดโนให้โน
ได้พี่ภูมิติดได้พี่ภูมิติดได้
เออใบพี่หน่อยลูก
ผมไม่มีปั๊มนะบอกก่อน
อ้าว
ให้ safety
ไม่มีบอกดิเดี๋ยวปั๊มให้
ออกไปแล้ว
เดี๋ยว
พี่ผมปั๊มสลิงอยู่แล้วนะ
เฮ้ยแกใบหน่อยแกใบหน่อย
หิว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 โอ้ย
เรากรอบไม่ครบของเลย
ผมเอามาแล้วเอาพนาเซียมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหยุดก่อนหยุดก่อน
ใครอยู่วะชาวเกาะ
เกาะชาวเกาะอยู่
อ้าวเชี่ย
ไปหาโจ
เป้เด้งหน่อย
โอเคมาเข้ามาแลนออกโจออกโจตาย
เป้ชุบหน่อยได้ปะถึงปะ
โจข้างในครับข้างใน
ทุกคนทุกคนเดี๋ยว
ได้พี่
เดี๋ยวไม่ได้เบอร์
วิ่งนะครับวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
โอ้โหหมื่น
โอเป้
แป๊บนึง
เป้พี่ติดแข็งว่ะ
สอง
ผมก็ติดเหมือนกันพี่
ตายตาย
Run.
วิ่งเลยแล้วแทงดิ
ที่หมดพี่
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกมเลือดหมดเกมต้องบอก
บอกแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
แทงดิ
เป้ทำหลายอย่างไง
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ใครพามา
ไอ้เชี่ย ตีมันหน่อยตีมันหน่อยตีมันหน่อยไม่ได้ใส่เหี้ยอะไรเลยไม่ได้ใส่กัดเพนเลย
วิ่งก่อน
ไม่ปุ้มรู้
ลองไหนอะบอมล่าง
เอาได้หรอ
เฮ้ยติดดำติดด
เป็นจอเลยพี่อย่ายืนหน้าดงอะพี่ยืนข้างล่างดงพี่ยืนเดียว จะตายจ้ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ผมติดไอ้นั่นพี่
ไม่มันจะตายแล้วถ้ามันเฮิว
เดี๋ยวพี่ต้องใส่นี่ว่ะเพนว่ะ
ไปไหนแล้ววะ
มันขึ้นไปข้างบนนะ
นี่ข้างบน
แล้วมันวิ่งทำไมวะ
ไม่เวลามันจะตายเวลามันจะตายมันจะเฮิวเฮิวแล้ว
โอ้อยู่มัน แต่ถ้าวูต้องเข้าไปข้างใน3ช่อง
กดโแล้วก็
ถอยออกมา
ดักรอนแลนหน่อยครับ
ถอยครับถอยถอยถอย
แมงทองแมงทองโอ้ยบอสดีว่ะการ์ดตรงมาแล้วเนี่ย
ผู้โบหายเช็คเวลา
เฮ้ยบอกคนเล่นเกียร์
อุ้ย
เวสเปอร์เวสเปอร์
เพื่อปลาเข้าปะ
เข้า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 ที่
เดี๋ยวรอให้เกมเคาะก่อนไหมพี่ใจเย็น
ใช่ผมยังไม่ได้ยิงเลยนะ
สาย damage เราใจร้อนที่ไหน มีตกบ้างอะ
เข้าไปเข้ามุมไป
พี่ผู้กดโบใหม่แล้วเดินถอย
ได้เดี๋ยวได้พี่ก่อนนะผมโวยก่อนนะ
โอ้ยนี่
โอ้ย
โอ้ยใส่เสื้อกันฟอสด้วยนะ
มันดีด้วยอ่ะถอยถอยถอยพี่เอกวิ่งพี่เอกวิ่งพี่เอก
Run.
ยากแล้วลำบากแล้ว
<laughs>
ตัว อยู่
ตายหมดแล้วครับ ฟาโล
เดี๋ยวก็มาเย็นๆ กดกำมาเนี่ยกดกำมาเนี่ย
บัฟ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 
เบอร์มาอีกแล้ววะ
โวหลุดโวหลุดพี่โวหลุด
ดาบก่อนพี่
ทีคูณมาแล้ว
เอานะ ลืมใส่หมวกพี่
โดนใบอยู่
ปูมาไม้เป้ปูมาดงไม้
พี่เอกมาแคนนอนพี่เอกไปไหน
นี่ไงพี่
ไม่ผมเอาเลเซอร์ยิงอยู่วะ
อยู่หน่อย
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
ก่อน
ไอ้ตัวนี้ผมแค่นอนเบา
หมด
โอ้ยตาย
วิ่งก่อนตายวิ่งกัน
เอา
เยี่ยม
ที่เป็นไกลๆมากเลย เนี่ย
ในดงแล้ว
ถอยหลังมาสองช่อง ยิงเลยยิงเลย
เก้าอี้ดนตรีนะครับพี่เดินเหยียบปูมากันเองนะ
เดินออกไม่ได้มันไม่ไหวเดินออกไม่ได้ออกไม่ได้
พยายามปูมาที่เดิมแล้ว
ไม่เดินแล้วยิงเลย เหลืองแล้วใกล้แล้วนิดเดียว
ต้องรอดูมันเฮ้ย นั่นมันจะใกล้ตาย
ตายอีกแล้ว
สองอันสองอัน
เฮงว่ะ
กลับที่เดิมพี่ปะ
ที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวเก็บมงกุฎก่อนโถทิ้งมงกุฎกันเลยเหรอ
ไปเป็นตัวเด็กทำไม
ไม่ทำเล
มันยังช่วย HP ได้นะพี่
ทำเลนี่เป็นทับตีนใครหรือเปล่าวะไม่ของ drop พอเอาบอสออกมาจากตรงนี้ปุ๊บ drop ของดีนะ
อุ้ยอิลลินอยอะไรได้
บอสเหลือ4ไม้นะครับ
Blasksmith เบสซิ่งว่ะ
2
4ไม้แล้วเหรอ
ไม้นะครับ
ตอนนี้ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่วิ่งอยู่แล้วตอนนี้
เอาตัวอื่นเลยเดี๋ยวไปไล่ฆ่ามัน
ออกกิโล
ตัวที่วิ่งเลยเนี่ย
เอาไว้ติดสวยๆหน่อย
ตัว
Yeah boy
F ป่ะ F ป่ะ F ป่ะเปิดดูดิเปิดดูดิ
ใช่ใช่ใช่
ขอเลี้ยวแว่นหน่อยกันแว่น เอาว่า
ถึงช่วงท้ายนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ChaoKohGaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ChaoKohGaming วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
เป็นเดียวโอ้ยมาว่ะ
มาว่ะ
มาว่ะ
เอา
ที่พี่มีไม้หนึ่งที่พี่มีไม้หนึ่ง
ตาตา
ครับปะหมดแล้วใช่ไหมเกมหมดแล้วใช่ไหม มีไม้หนึ่งมีไม้หนึ่ง